โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการ download และติดตั้งนะครับ ฐานข้อมูล Microsoft SQL Server กันนะครับ ให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ผมใช้ Google Chrome นะครับ จากนั้นก็ไปที่ google dot com หรือจะ search ตรง address bar เลยก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า SQL Server นะครับ download เนาะ จากนั้นให้สังเกตนะครับจะเป็นลิงก์ที่เป็นของ microsoft dot com นะครับ ให้คลิกที่ลิงก์นี้เลยนะครับ SQL Server Download นะครับ ให้เลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะมี Free Special Edition นะครับ ตรงนี้ก็จะมี Developer กับ Express นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ฟรีเหมือนกันนะครับ แต่ตัวผมจะแนะนำตัว Developer นะครับ ซึ่งจะมีจะใช้ได้แบบมีเรียกว่าอะไร full feature ตรงนี้นะครับ แต่ว่านะครับตัวนี้จะเป็น license ที่ไม่สามารถนำไปใช้ในงาน Production ได้นะครับ ใช้สำหรับการเรียนรู้ได้นะครับ ตัวนี้ Developer นะครับ หรือจะใช้ Express ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมจะใช้ Developer Edition เนาะ คลิก Download Now นะครับ ผมจะเก็บไว้ที่ ดาวน์โหลดแล้วกันนะครับ กด Save นะครับ ตรงนี้ก็ ตรง Google Chrome นะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดแล้วจะอยู่ด้านล่างนะครับ ให้คลิกขึ้นมานะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีการถามนะครับ ก็ให้ตอบ yes นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะมีการ ชนิดการติดตั้งนะครับ เป็น Basic กับ Custom นะครับ ผมจะเลือกแบบ สามารถที่จะติดตั้งแบบ Basic ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมจะแนะนำแบบ Custom นะครับ เราสามารถเลือกนะครับได้กำหนดได้เองเนาะ กด Custom ครับผม จากนั้นก็ Location จะเป็น C sql สองพันสิบเก้า ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น ล่าสุดที่นะครับอัดวิดีโออยู่ตอนนี้เนาะ กดนะครับ install นะครับ ตัวนี้ก็ให้ทำการย่อนะครับ Google Chrome ออกไปก่อนนะครับ หรือปิดไปเลยก็ได้นะครับ ผมจะปิดนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น SQL Server Installation Center นะครับ ครับเราก็ไปตรง Installation นะครับ ตรงนี้ด้านซ้ายเห็นไหมครับ Link Installation Link ตัวนี้นะครับ อ่านะครับ มีหลายลิงก์เลยใช่ไหมครับ ก็แนะนำให้กดตรง new ตรงนี้นะครับ new sql server standalone นะครับ installation กดด้านบนสุดนะครับ อ่าไอคอนแบบนี้ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ อ่าสังเกตว่าตรง ตรงนี้นะครับจะมีทั้งแบบที่ให้เรากรอก product key ซึ่งก็อาจจะต้องเสียค่า license แต่ว่าเรา download ตัวที่เป็น developer version มาก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ตรงนี้ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ กด next นะครับผม จากนั้นก็ให้กดยอมรับเงื่อนไขการใช้งานเนาะ accept license term เนี่ยนะครับ check box ตรงนี้นะครับ กด next ครับผม ตัวนี้ก็ ให้ใช้การอัปเดตนะครับ ก็แนะนำให้อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ เช็คตรง use Microsoft Update ตรงนี้นะครับ กด next ไปครับ สำหรับหน้าจอนี้นะครับก็ให้ทำการนะครับ กด next ไปเลยครับ ให้คลิกตรงนะครับ Database Engine Service ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงอื่นๆเราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ ก็ตรงนี้ผมใช้ Database Engine Service นะครับผม จากนั้นก็กดปุ่ม next นะครับ ตรงนี้สังเกตว่ามันมี default instance กับ name instance นะครับ ก็ให้ใช้ค่า default ไปนะครับ ตรงนี้ ชื่อที่เราใช้สำหรับอ้างอิงเนาะ กด next นะครับผม ตรงนี้ก็ให้กด ตรงนี้จะเป็น collation ไม่ต้อง แก้ไขนะครับ ก็ให้เลือกที่ next ไปเลยนะครับ ตรงโหมดตรงนี้นะครับ สำหรับ Basic ก็แนะนำให้ใช้ Windows Authentication Mode นะครับ ส่วนถ้าต้องการกำหนดเป็น Mix Mode ก็ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็กำหนด Username Password ตรงนี้นะครับ ถ้าเลือก Windows Authentication Mode ตรงนี้จะง่ายนะครับ เวลาใช้งานก็ไม่ต้องล็อกอินอะไรมากนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ Mix Mode ให้ดูนะครับ ตรงนี้เลือก Mix Mode นะครับ เราจะสังเกตว่า specify the password ตรงนี้นะครับ จะเป็น เอส เอ account เห็นไหมครับ sql Server System Administrator ตรงนี้นะครับ ก็กำหนด password เอาเองนะครับ เพื่อให้ง่ายที่สุดเราก็ไม่ควรจะกำหนดอะไรที่มันซับซ้อนนะครับ อาจจะเป็น password ที่เราจำได้ดีเลย อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งซับซ้อนเดี๋ยวจะลืมนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ตั้งได้ตามสะดวกนะครับ confirm ด้วยนะครับ รหัส สอง จุดตรงนี้นะครับ ต้องตรงกันเนาะต้อง match กัน จากนั้นนะครับ ให้เรา add current user เข้าไปเลยเนาะปึ๊บนะครับจะสังเกตว่ามันเป็นชื่อของเรานะครับ ชื่อคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ password ของเรานะครับ ผมตั้งไว้แล้วนะครับ แบบง่ายๆ กด next ไปเลยครับ ตรงนี้ก็ก็จะเป็นนะครับการตรวจสอบเนาะก่อนที่จะทำการติดตั้งนะครับ นี่เห็นไหมครับ ขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้เนาะโอเคกด install ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่นะครับโอเคครับ ในส่วนของการติดตั้งตัวนี้ก็จะพบว่า status เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็ให้กด close ไปนะครับตรงนี้ก็ให้ปิดไปเลยนะครับผม ก็ในบางกรณีนะครับ คอมพิวเตอร์บางบางเครื่องอาจหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วอาจจะต้องทำการ restart นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวในขั้นตอนในเลคเชอร์ต่อไปผมจะสอนวิธีการติดตั้งตัวจัดการฐานข้อมูลอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ